สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Vanguard Fight Thailand นะครับผม ในคลิป battle วันนี้จากที่เรามีการตั้งโพสต์ไปในเป็นการ request จากทางบ้านเนาะจากลูกเพจเรานั่นเองว่าอยากได้อะไรกันบ้าง เราก็เลยจัดให้ตามคำขอครับ อันนี้เอาอันแรกที่เริ่ม request กันมาก่อนก็เป็น Dimen กับ Aqua Force ครับผมก็ทั้ง2 clan เป็นของมีของออกมาให้เล่นในชุด BT 13 ทั้งคู่ และเก่งทั้งคู่ด้วย ยิ่งไดเมนยิ่งเก่งมาก มีของใน FC มาให้ Aqua ก็มีของใน FC ครับ แต่ว่ามันจะเป็นสายเขาเรียกว่าเล่นกับอะไร เล่นกับ Maelstrom น่าจะง่ายกว่า
น้องเมล
ใช่ แต่ตอนนี้เรามาเล่นอันนี้ให้ดูก่อน มากันเลยดีกว่า ก็ตัดไว้เรียบร้อย จั่ว5ใบก่อนเลย เปลี่ยน3ครับ ต้องบอกก่อนนะครับผม Aqua Force นี่จากตอนนั้นที่เราเคยมีการถ่ายรูปแอดมินของเรา1คนเคยเอาไปได้ที่3มาด้วยของไฟโรสนั่นเอง แต่ไม่บอกว่าที่ไหนเนาะ
โอ้คงเป็นหาดใหญ่
ต้องเป็นหาดใหญ่แน่นอน เรานั่งเครื่องกันไปแข่งเลย
ก็ลงทุน
ลงทุนมาเปลี่ยนไหม
ไม่เปลี่ยนไม่เปลี่ยน
โอ้โหโกงวะเนี่ย ไม่เปลี่ยนด้วย
ฮะ ดูสภาพแล้วอาจจะมีโอกาส
เอาแอบดูไพ่เดี๋ยวตีมือหักเลย
เดี๋ยวสิ
ตัดเบาๆนะครับ จั่วคืน3 1 2 3 มา จุบเริ่มเลย
ปรับ โอ้โห ไลท์สุดแข็งแกร่งผ่านแล้ว
จบเนาะ เขาเทิร์นจัว ไหลเหมือนกัน ตี
โนกาด
ชั่ว
นี่ไงฮิว ก่อนได้ไหม
ไม่ได้ไม่ให้เราไม่ให้ติดฮิว
เชิญจั่ว ไป damage ที่เช็คไม่ได้ให้ตัวนี้เนี่ย นี่เลยลง
แห่บอร์ดมาตีกันขนาดนี้เลย
อ่ะ10
หนึ่งทิกสิ
ขอก่อน
ไม่มีทิก
ไม่มีก็ย้ำเข้าไป12
ขออีกหนึ่งทิกไม่มีอีก
9,000
9,000
กัดเถอะ
หนึ่งได้หนึ่งได้
ไม่มีอะไร
เข้า
12ผ่านเลย
stand draw ไว้ครับ สุดยอดหุ่นยนต์ต่างมิติไดไคซาร์ครับ ไม่ถึงยังไม่สุดยอด
มีตัวนี้ไหมมีตัวนี้ไหม
จะเหลือเหรอ
นี่
skill ครับผมไดไคเซอร์เกเตอร์ครับ คว่ำ1ใบ เอามันเข้าสู่ soul ทิ้งเกรด3จากบนมือ1ใบครับผม แล้วก็ ride เป็นเกรด3 เลยเมื่อกี้ตีเราดีนักเราเกรด1ไงใช่ไงเราเกรด1เขาเกรด3เขาก็ไล่ตีเราคราวนี้เราเป็นเกรด3ไล่ตีเขามั้ง
แปลงร่าง
ตีไม่เข้า <laughs> เป็นแถบเลย ตัดหน่อยครับ เป็นการป้องกันตัวเองที่ดีอย่างหนึ่ง Vanguard ครับผม จาก skill ของตัวนี้ทำให้เป็น
No guard ครับ
23,000 ครับ
โอ้ย no guard ครับผม มือเอาอะไรไปการ์ด
1 ครับ 2คีพลัง van ครับ
เอ้ยยา ดีด้วย
จบ turn ครับผม
ไอ้ย่า ไลท์ครับผมสุดแข็งแกร่ง
Tetra Drive มาแล้ว break ride ไม่ขึ้นด้วย
ลงไว้ลงไว้ลงไว้12ครับ
12รับครับผม 5,000 ครับเป็น16แล้ว
โอ้ตีแวนครับตีแวนตีแวน
ข้างนี้มันจะ 12 10 18เข้ามา
18 18
โอ้อะ
คิพลัง
1 5,000 van heal ไหม heal ครับ
อุ้ย
พลัง van
ผ่าน
stand ครับผม ดอถามว่าทำไมต้องวัด เดี๋ยวรู้กันใน turn เนี่ยนะครับ skill ครับผม counter blast 1นำมันเข้าสู่ soul ครับ หาสุดยอดหุ่นยนต์ต่างมิติไดไคซาร์ไอ้ไม่ใช่ไดไคเซอร์มา ride ครับ ride counter blast 1ครับผม
ต้องให้เข้าแล้วแหละ
counter blast 1จาก skill break ride ครับ บวก10,000บวก1 cri มีรายรับเทคสามารถ retire การ์ดได้ครับ call ครับ
พูดภาษาง่ายๆก็คือเตะการ์ดเป็นนักฟุตบอล
call ครับ call ครับ call ครับ แล้วก็ ดู soul ก่อนไม่มี ตอนนี้เป็น cross ride ด้วยนะ เป็น23,000อย่างที่เป็น23,000นะตัวมันเพราะมัน break ride ไปด้วย อ่ะ counter blast 2ใบครับ ติดชื่อหุ่นยนต์ต่างมิติครับผมนี่นะ ติดชื่อ ตีเลยครับ28,000 vanguard
โนกาสิ
2 cri นะ
ใช่ มือไม่มีการ
3 cri ครับผมพลัง van พลัง van ครับผมจั่ว1แล้วก็ skill ของมันทำให้
พาเวน
search ได้3ได้ครับ
พาเวน ตายตาย
ก็เกือบตายครับ ก็จบแล้วครับ การต่อสู้ระหว่าง
จั่วทำไม
Dimension กับ Aqua Force ครับ ก็ทั้งสอง clan ครับผมเป็น clan ที่ค่อนข้างเรียกได้ว่าน่ากลัวเลยทีเดียวอย่างที่เห็นเมื่อกี้คือ ตอนที่อยู่เกรดหนึ่งเนาะ Aqua Force ก็ดักตีกันต้นทางเลยครับ เพราะว่าถ้า Aqua Force เริ่มก่อนจะค่อนข้างได้เปรียบสูงมาก แต่ว่า Dimension มีความสามารถในการ Superior Ride เกือบได้เกือบทุกตัว อย่างเช่นคู่นี้ที่มีความสามารถในการ Superior Ride ร่วมกันได้ หรือแม้ว่าจะตัวเริ่มก็ตามที่กินเข้าไปได้ สูบหุ่นยนต์เข้าไป ติดชื่อหุ่นยนต์ต่างมิติเข้าไป 4 ตัวนั่นเองทำให้สามารถหาพวกนี้มา ride ได้ ทำให้ยังไงก็โอกาสติด break ride จะมากกว่า Aqua Force ที่โอกาสติด break ride ค่อนข้างน้อยอย่างเช่นเมื่อกี้ที่ขึ้นเป็น Tetra Drive เลย แต่ทำไมถามว่าทำไมเมื่อกี้ถึงต้องเสี่ยง เพราะว่าการทำ combo เมื่อกี้จริงๆมันต้องมี damage ทั้งหมดอ่ะ4ใบขึ้นไป คือเมื่อกี้มันคว่ำไปใบหนึ่งแล้วทำให้เรียกได้ว่าไงเขาเรียกว่าเสียรูปการเนาะ
ใช่ใช่
มันและมันคือจะใช้ skill ของ Shadow กับ break ride มันก็ใช้2ใบแล้ว ถ้าจะกด skill ของสุดตัว ร่างคอร์สมันอีกก็ต้องใช้ทั้งหมด4ใบ
ชาโดนี่ใช่เลจิงไหมครับ
ไม่ใช่ครับมันชื่อสุดยอดหุ่นยนต์ต่างมิติครับ Shadow Kaiser ครับ
อ๋อ
ก็ เป็น clan ที่เก่งครับ แล้วปิดเกมได้เร็วอย่างเช่นเมื่อกี้เขาตีมาก็ตีสวนไปครับ ก็โชคดีด้วยแหละได้ฮิว เป็นโชคดีไม่ที่เกิดขึ้นบ่อยๆ ตอนที่ตัวผมเองเล่น Dimension เนาะจะเกิดอย่างนี้ 3-4 รอบ <laughs> จะลัดฮิวตลอดเลย ก็ทั้งสอง clan เป็น clan ใหม่ครับ สามารถ หาเล่นกันได้อยู่ ตอนนี้แต่ TD Dimension ตอนนี้ ถ้าตอนที่ถ่ายเนี่ยเซเว่นยังมีขาย
หายากแล้ว
แต่ข้างนอกก็เริ่มหายากแล้ว แต่ BT 13อ่ะตอนที่ถ่ายเนี่ยยังมีของอยู่ครับ Aqua Force ก็ถ้าจะจัดเราทำ deck profile ของมันไว้แล้ว แต่ถ้าจะจัดอ่ะ ต้องบอกว่าค่อนข้างหาของเก่ามาค่อนข้างเยอะ ทำให้ค่อนข้างจัดยากนิดนึง ถ้าจะจัดตามนี้เลย ลองปรับเปลี่ยนดูได้ครับ แต่ว่าของเก่ามันเยอะไปนิดนึงจริงๆใน deck นั้น ยังไงก็ขอขอบคุณมากครับ
แค่ทีดีก็หากันตัวแตกแล้วครับ
ใช่ครับ เพราะมันมีใช้ของใน TD มันใช้ draw trigger ใน TD ด้วย ไม่งั้นมันต้องรอยาวๆถึงภาค Legion เลย ว่าของยังไม่ออก ยังไงก็ขอบคุณมากครับที่ติดตามและชอบก็กดไลค์นะครับผม ติดตามเราก็กด subscribe ผมแล้วฝากเพจเราด้วย Vanguard Fight Thailand จะมีคลิป battle ทุกวันพุธและวันอาทิตย์ครับผม แล้วก็ในคลิปนี้น่าจะไม่รู้จะทันหรือเปล่า แต่ว่าเรา spoil ไว้ก่อนว่าอนาคตจะมีช่วงเพิ่มมากกว่านี้แน่นอน เราจะอาจจะได้ดู คลิปจาก channel เราเกือบทุกวัน เราจะมีการลงเกือบทุกวันเลย ยังไงก็แล้วก็ขอขอบคุณสปอนเซอร์ของเราครับ ร้าน CJR เมกาพลาซ่าชั้น 5 ครับผม สนใจสินค้าก็ลอง ไปเยี่ยมชมร้านนะครับผมเดี๋ยวแล้วก็มีลิงก์ของเพจร้านเดี๋ยวเราทิ้งไว้ข้างล่าง อย่างนั้นวันนี้ไปแล้วครับผม สวัสดีครับ